เมื่อคืนวันที่ 11 นะครับวันที่ 11 กับ 12 เนี่ย ผมไปนอนโรงแรมมา นี่อยู่กรุงเทพนะครับผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมไปนอนโรงแรมชื่อ แชงกรีล่าโอ้อยู่บางรักนี่เองอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมเลยนะครับนะห่างกันก็ประมาณสัก4 กิโลเมตร จริงๆไม่ต้องไปนอนก็ได้นะนอนบ้านก็สบายๆนะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ไปนอนโรงแรมใหม่เหมือนกันนะ สัปดาห์ที่ 4 กับ 5 นะกันยายนก็ไปนอนโรงแรมชื่อโรงแรมคอนราดอยู่วิทยุนะโอ้สบายเหมือนกันนะครับ นะไปนอนเพื่ออะไรก็เพื่อว่าจะได้เป็นการพักผ่อนบ้างนะ work from hotel นะผมไปที่โรงแรมปุ๊บเนี่ยเขาก็ ไปบรรยายผ่าน Zoom อย่างนี้เป็นต้น นะมีบริการดีมากเลย อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย ที่ผมไปนอนที่ โรงแรมแชงกรีล่าโรงแรมคอนราดก็ดีมากเหมือนกันเนี่ยนะครับนะแชงกรีล่านี่ท่านเชื่อไหมผมไปนอนที่นั่นเนี่ยนะ เขาบอกให้เช็คอินตั้งแต่6 โมงเช้า ของวันเสาร์นะไปตั้งแต่ไก่โหเลย6 โมงเช้าเช็คเอาท์ได้เวลา 20 นาฬิกาของวันอาทิตย์ <laughs> แต่ว่าจริงๆผมก็ไปถึงนั่นสัก8 โมงอะไรเงี้ยนะครับนะขากลับวันอาทิตย์ก็ประมาณ3 โมง2บ่าย2 3 โมงก็กลับบ้านแล้วนะ <laughs> ไม่ได้อยู่อะไรนักหนาขนาดนั้นนะแต่มีข้อดีตรงที่ว่า ถ้าบางท่านเนี่ยอยากจะไปพักผ่อนเนี่ยครับนะน่าจะไปนอนบ้างเพราะโรงแรมประเภทนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่า อย่าปกตินี่ราคาคงจะแพงมากนะผม พักห้องราคา 3,900 นะ ถ้าเป็นเวลาปกติอาจจะเป็น 6-7 พันก็ได้นะ ของผม 3,900 นะแชงกรีล่านะครับแชงกรีล่านี่ 3,900 นี่ได้อะไรบ้างนะได้ก็คือ1เนี่ย พักแต่เข้าแต่เช้าใช่ไหม6 โมงเช้ายัน2 ทุ่มอีกวันหนึ่งจริงๆแล้วปกติการพักเช็คอินเนี่ยมันต้องบ่าย 2นะเช็คเอาท์เที่ยงของอีกวันหนึ่งไม่ถึง24 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะอันนี้เกิน24 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับนะถึงประมาณ20 ชั่วโมงเขาว่ากันนะเยอะมากเลยนะครับนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า นอกจากจ่าย 3,900 แล้วเนี่ยนะครับห้องนี้ก็เป็นห้องที่วิวดีนะมองเห็นวิวแม่น้ำสวยงามมากวิวหลักล้านว่างั้นนะวิวหลักล้าน นะผมไปที่นั่นเนี่ย เขามีแถมคูปอง ร้านอาหารจีนเนี่ยที่ในนั้นเนี่ยนะครับมูลค่า 2,500 บาทโอ้ถ้า 2,500 บาทเนี่ยลบด้วย 3,900 นี่ก็ค่าห้องแค่ 1,400 เองนะเนี่ยโอ้โหถูกแสนถูกนะผมก็ไปกับศรีภรรยาเนี่ยครับไปพักผ่อนบ้าง นะในโรงแรมใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ นะครับว่ายน้ำได้ครับนะเพราะโควิดมันไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับนะยกเว้นว่าเราหายใจใส่กันแล้วยังจะแย่ได้นะครับนะว่ายน้ำมีคล้ายๆรีสอร์ทมีต้นไม้อะไรต่างๆสวยงามมีวิวหลักล้านอยู่บนตึกสูงๆชั้น 20นะแล้วก็มองลงมาเจอแม่น้ำเจ้าพระยาเจอสะพานตากสินอะไรต่างๆเนี่ยครับสวยงามนะ เนี่ยมีอาหารอีก 2,500 นะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยครับเขาก็คงจะรับประทานกันนู่นนะครับตั้งแต่ ไปถึงก็รับสั่งอาหารมารับประทานได้เที่ยงก็ได้เย็นก็ได้วันตอนเช้าก็มี breakfast ให้อยู่แล้วใช่ไหมครับนะกลางวันของอีกวันหนึ่งก็ยังได้อีก 2,500 คงใช้แทบไม่หมด นะแต่พอดีของผมนี่ ก็ อยากจะไปทานอาหารนอกโรงแรมเนี่ยครับเพราะว่าแถวนั้นนี่บางรักนี่ร้านอาหารอร่อยเยอะนะแต่จริงๆแล้วบางร้านก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ นะรอจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์เนี่ยครับก็เลยนัด ลูกๆมาทานข้าวด้วยกันนะมาทานข้าวด้วยกันแล้ว เนี่ยหมดไป มากกว่า 2,500 ด้วยซ้ำไปเพราะไปกันหลายคนนะครับแต่ว่า บรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะไป พักผ่อนว่ายน้ำอยู่หลายรอบเหลือเกินนะครับนะห้องก็กว้างขวางใหญ่โตนะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือแทนที่เราจะเดินทางไปถึงนู่นที่ต่างจังหวัดแล้วก็นอนที่นี่ซะเลยนะมีบรรยากาศการพักผ่อนที่ดีนะครับนะเดินเล่นนะสระว่ายน้ำก็มีนะครับสารพัดนะไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมัน ไม่ต้องขับรถไกลๆอาจจะบางทีอาจจะไม่ปลอดภัยบ้างนะครับอย่างนี้นะก็เลยฝากเอาไว้นะอย่างเช่นที่คอนราดเนี่ยครับที่คอนราดที่ วิทยุเนี่ยครับก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ห้องเนี่ยใหญ่มากเลยนะนี่นอกจากห้องนอนแล้วเนี่ยยังมีห้องรับแขกอีกหนึ่งห้อง นะนั่งกันไม่หวาดไม่ไหวเนี่ยครับ นี่ก็ถือว่า ดีมากนะครับแล้วก็ยังมีคลับเลาช์นะ ขึ้นไปรับประทานเบรกบ่ายอะไรต่างๆได้สบายๆนะครับนะมีอาหาร เช้ากลางวันอะไรต่างๆเนี่ยครับโอ้สองมื้อเลยแบบ breakfast สองมื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสระว่ายน้ำก็ใหญ่โตเหมือนกันว่ายได้สบายๆนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อสักตอนต้นปีก็เคยทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับนะโรงแรมชื่อชาเตียมนะชาเตียมก็อยู่ใกล้กว่า แชงกรีล่าอีกครับใกล้จากบ้านประมาณแค่3 โลนั่นเอง นะห้องขนาดใหญ่นะครับนะห้องขนาดใหญ่มีห้องรับแขกอย่างดีมีระเบียงออกไปอีกนะครับห้องนอนก็ใหญ่อ่างอาบน้ำมีทุกที่อย่างดีนะครับน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรต่างๆนะสระว่ายน้ำอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งที่บางทีเราอาจจะพักผ่อนในกรุงเทพบ้างหรือบางทีไม่ใช่แค่พักผ่อนไป work from hotel หรือว่า WFH เนี่ยไม่ใช่ work from home นะครับนี่ work from hotel นะครับอันนี้ก็เป็น แนวทางที่ ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจนะครับอย่างเช่นที่แชงกรีล่าเนี่ย ที่อื่นก็ราคาก็ใกล้เคียงกันเนี่ยครับจริงๆแล้ว เจ้าอื่นก็มีนะครับแอนทินีนะพลาซ่าแอนทินีนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเซนต์เรจิสนะอยู่ตรงข้ามกับ สนามม้าราชดำริตรงนั้นเนี่ยนะครับสนามม้าจุฬาเนี่ยก็มีเหมือนกันหรือหลายโรงแรมมีโปรโมชั่นคล้ายๆกันนะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะมาไหว้พระในเมืองมาเยี่ยมญาติในเมืองหรือไปอยู่บ้านญาติก็ยังไงอยู่เนี่ยครับนะหรือแม้จะมีคอนโดอยู่บางทีเรามาอยู่แบบนี้บ้างนะเป็นการพักผ่อนที่ดีมากเหมือนกันนะครับนะเป็นรีสอร์ทในเมืองนะครับนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในช่วงวันหยุดที่ผ่านๆมาเนี่ยครับผมก็ไปต่างจังหวัดเหมือนกันนะแต่นี่เป็นแนวทางหนึ่งในการพักผ่อนแบบรีสอร์ทในเมืองเป็นต้นนะครับมีโอกาสก็ ลอง ไปดูกันนะครับ